สำหรับท่านใดที่ฝันเห็นต้นกกนะครับ ตามตำราทำนายทายทักว่า จะได้เป็นคนไกล่เกลี่ยเรื่องราวความขัดแย้ง เป็นคนกลางสมานใจให้คู่รักหรือเพื่อนที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง คือเลข 11 12 16 216 ท่านใดที่ฝันเห็นพิธีกงเต็กในงานศพ หรือได้เห็นเครื่องกงเต็ก ตามตำราทำนายทายทักว่า จะหมดเคราะห์หมดทุกข์ ถ้าป่วยก็จะหายเร็ววัน หากไม่เจ็บไข้ได้ป่วยจะพบโชคลาภที่ผ่านมา แค่ไม่นาน แต่ควรระวังและทำใจไว้บ้าง เพราะลางไม่ดี อาจต้องสูญเสียญาติผู้ใหญ่ทางบิดา เลขเด่นที่น่าเสี่ยง คือเลข 09 04 06 409 406 009 ท่านใดที่ฝันเห็นกงสุลทั้งของไทยและของต่างประเทศ ตามตำราทำนายทายทักว่า จะได้เดินทางไกลหรือได้ลาภ เลขเด่นที่น่าเสี่ยงคือเลข 45 49 79 459 579 ท่านใดที่ฝันเห็นกรงสัตว์ ตามตำราทำนายทายทักว่า จะมีข่าวดี หรือจะมีคนช่วยเหลือเกื้อกูล ในการงานหรือธุรกิจ เลขเด่นที่น่าเสี่ยงคือเลข 11 14 41 111 141 ท่านใดที่ฝันเห็นกรรไกร ตามตำราทำนายทายทักว่า ผู้มีอาวุโสจะให้ความช่วยเหลือ เลขเด่นที่น่าเสี่ยงคือเลข 20 24 44 214 402 ท่านใดที่ฝันเห็นองค์กฐินหรือองค์ผ้าป่าในงานวัด ตามตำราทำนายทายทักว่าจะได้ลาภลอย หรือโชคลาภทางการเสี่ยงโชค จะมีโชคฟุกๆทางการค้าขาย เลขเด่นที่น่าเสี่ยงคือเลข 11 14 17 417 411 719 718 ท่านใดที่ฝันเห็นกบ ได้ยินเสียงกบ เห็นฝูงกบ หรือได้จับกบเป็นจำนวนมาก ตามตำราทำนายทายทักว่า จะได้โชคลาภทางด้านค้าขาย มั่งมีเงินทอง ร่ำรวยจากการเสี่ยงโชค ได้เลื่อนตำแหน่ง มีหน้าที่การงานที่ดีมั่นคง และได้รับการกล่าวสรรเสริญยกย่องเชิดชูในคุณงามความดี เลขเด่นที่น่าเสี่ยง เลข 11 19 911 411 714 091 ท่านใดที่ฝันเห็นกรดกางกั้นหรือบังแสงอาทิตย์ที่กำลังแผดกล้า ตามตำราทำนายทายทักว่า จะได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่ในราชการ หรือการงาน และมีลาภ ถ้าเป็นหญิงต้องครรภ์จะได้บุตรชายที่ดี ถ้าในฝันเห็นร่มกางกันแดด ก็จะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องการเงิน หรือได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง เลข 10 16 161 168 619 918 ท่านใดที่ฝันเห็นกรวดทราย หรือได้จับก้อนกรวดก้อนทราย ตามตำราทำนายทายทักว่า จะได้รับทุกข์เกี่ยวกับการยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือผู้อื่น หรือจะได้รับความเดือดร้อน เพราะคนภายในเรือนหรือครอบครัวที่นำภัยมาสู่ครอบครัว ช่วงนี้ควรงดการเสี่ยงโชคต่างๆ และงดการเดินทางไกล หากหลีกไม่ได้ ควรไปเช้าเย็นกลับดีที่สุด ท่านใดฝันเห็นกรงนก และตัวท่านเองได้หิ้วกรงนกที่มีนกอาศัยอยู่ในกรงด้วย ท่านว่า ท่านกำลังมีโชคในเรื่องคู่ครองหรือบุตรบริวารนำลาภมาให้ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 64 68 416 684 ท่านใดที่ฝันเห็นกลองได้ตีกลอง ได้เห็นคนตีกลอง หรือได้ยินเสียงกลอง ความฝันนี้ตามตำราทำนายทายทักว่า ท่านจะได้รับยศตำแหน่งหรือมีชื่อเสียงในไม่ช้า เป็นลางนิมิตอันเป็นมงคลดี เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 08 44 46 408 409 001 ท่านใดที่ฝันเห็นกระจกส่องหน้า หรือได้กระจก ตามตำราทำนายทายทักว่า จะได้รับเคราะห์จากกรรมเก่า หรือมีคนทำให้เสียชื่อเสียง หากฝันเห็นกระจกสีต่างๆ ตามตำราทำนายทายทักว่าจะได้รับโชคลาภทางหน้าที่การงาน และมีชื่อเสียงเกียรติคุณอย่างคาดไม่ถึง เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 97 47 07 974 667 ท่านใดที่ฝันเห็นกระจาดหรือตะกร้า หรือเข่งสานด้วยไม้ไผ่ หรือฝันว่าได้แบกได้จับกระจาด ตามตำราทำนายทายทักว่าจะได้รับความเดือดร้อนจากการรับรองหรือการค้ำประกัน หรือการซื้อขายเกี่ยวกับเงินเชื่อ หรือไม่ก็จะถูกฉ้อโกงทรัพย์สิน ระยะนี้ดวงทางการเสี่ยงโชคไม่ดีทำอะไรไม่ขึ้น ควรงดเสี่ยงโชคชั่วคราวเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ท่านใดที่ฝันเห็นกระดิ่ง หรือได้ยินเสียงกระดิ่งหรือระฆัง และในฝันมั่นใจว่าเป็นเสียงกระดิ่งหรือระฆังแน่นอน ตามตำราทำนายทายทักว่าจะได้รับข่าวดีจากคนแดนไกล หรือโชคลาภที่เกิดจากการเสี่ยงโชค จะเกิดเห็นผลได้อย่างไม่คาดคิด เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 220 24 224 442 441 ท่านที่ฝันเห็นลูกกระดุมหรือเครื่องเย็บสอย หรือกระดุม ตามตำราทำนายทายทักว่า ถ้าเป็นสตรีสาวโสดจะได้พบเนื้อคู่ที่พรั่งพร้อมไปด้วยบุญบารมี หากเป็นบุรุษจะได้ลาภในหน้าที่การงาน หรือถ้ามีครอบครัวแล้วจะได้บุตรหญิง หน้าตาน่ารักน่ากอด และนำพาโชคลาภมาสู่ครอบครัว เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 01 08 001 108 803 088 ท่านใดที่ฝันเห็นกระต่าย ตามตำราทำนายทายทักว่า จะได้รับโชคลาภทางการเสี่ยงโชค หรือมิฉะนั้นก็จะได้รับทุกขลาภ คือมีทุกข์ทางด้านเจ็บไข้ได้ป่วย ได้รับความตกใจเสียก่อนจึงจะมีลาภ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 14 34 344 034 334 639 ท่านใดที่ฝันเห็นกระทงในงานลอยกระทง มีจุดเทียนสว่างไสวล่องลอยไปตามสายน้ำ ตามตำราทำนายทายทักว่าจะหมดเคราะห์หมดโศก คนที่ป่วยไข้ก็จะหายเป็นปกติ หรือจะได้พบกับโชคลาภทางไกลในไม่ช้า เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 40 41 34 140 034 434 ท่านใดที่ฝันเห็นกระท่อมหรือกระต๊อบหลังเล็กๆกลางทุ่งนา ไม่มีคนอาศัยเลย ตามตำราทำนายทายทักว่าจะต้องมีการเดินทางไกล หรือต้องถูกโยกย้ายในทิศทางไกลจากเดิม แต่ถ้าฝันว่าอยู่ในกระท่อมจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 69 79 769 669 664 ท่านใดที่ฝันเห็นกระบอกไม้ไผ่หรือต้นไผ่ลำใหญ่ๆสำหรับตัดมาทำกระบอก ตามตำราทำนายทายทักว่าจะได้รับอุบัติเหตุจากการเดินทางหรือมิเช่นนั้นก็จะได้รับข่าวร้ายจากญาติมิตรหรือเพื่อนฝูงที่อยู่แดนไกล ระยะเวลา 15 วันไม่ควรเสี่ยงโชคใด เพราะอาจทำให้สูญเสียทรัพย์สินได้ง่ายๆ ท่านใดที่ฝันเห็นกระเป๋าใส่เงินหรือกระเป๋าใส่เสื้อผ้าเดินทาง ตามตำราทำนายทายทักว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในทางดี แต่ต้องระมัดระวังเรื่องการเดินทางบ้างก็ดี เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 48 49 749 494 884 889 ผู้ใดที่ฝันเห็นว่าตนเองสำหรับผู้หญิงได้นุ่งกระโปรงใหม่หรือได้รับกระโปรงใหม่จากใครคนใดคนหนึ่งในฝัน ตามตำราทำนายทายทักว่าจะได้รับเคราะห์จากเพื่อนฝูงหรือญาติมิตรภายในบ้าน จะนำเรื่องเดือดร้อนเข้ามาสู่ตน ช่วงนี้ไม่ควรกระทำสิ่งใดๆที่ผูกมัดตนเอง หรือเสี่ยงโชค เล่นการพนัน อาจทำให้ต้องเสียทรัพย์ได้ง่าย